พระอาทิตย์กำลังขึ้นเหนือป่าทึบและนกก็ส่งเสียงร้องอย่างมีความสุข ท่ามกลางต้นไม้เสือโดดเดี่ยวชื่อคาวีกำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหลคาวีไม่เหมือนกับเสือตัวอื่นๆตรงที่มันไม่ก้าวร้าวและมันใช้ชีวิตด้วยอาหารที่มีพืชเป็นหลักเขาพอใจกับชีวิตที่สงบสุขใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเดินป่าตามลำพังชมสัตว์ป่าและเพลิดเพลินกับความงามของธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม ลักษณะเฉพาะของคาวีทำให้เขาถูกขับไล่ออกจากชุมชนเสือของเขา เสือตัวอื่นๆไม่เข้าใจว่าทำไมคาวีถึงแตกต่างจากพวกมันนัก และพวกมันมักจะล้อเลียนเขาในเรื่องธรรมชาติที่อ่อนโยนของมัน คาวีรู้ว่าเสือตัวอื่นๆไม่ชอบใจแต่เขายังคงซื่อสัตย์ต่อตัวเองและใช้ชีวิตตามที่เขาต้องการต่อไป แม้จะอยู่อย่างโดดเดี่ยวคาวีก็มีความสุขและเขาได้ผูกมิตรกับสัตว์ป่าบางชนิด เขามักจะใช้เวลากับพวกเขา พูดคุยและเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของพวกเขา สัตว์ต่างๆชื่นชมธรรมชาติที่อ่อนโยนและใจดีของคาวีและพวกเขาเห็นเขาเป็นเพื่อน ไม่ใช่นักล่าคาวีรู้ว่าเขาไม่เหมือนเสือตัวอื่นๆแต่ก็ไม่ถือสาเขาเชื่อว่าสัตว์ทุกตัวมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตตามที่พวกมันต้องการ และเขาเลือกที่จะมีชีวิตที่สงบสุข เช้าวันหนึ่งคาวีออกไปเดินเล่นในป่าตามปกติ ขณะที่เขาเดินไป เขาเห็นลิงกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่บนกิ่งไม้ที่ยื่นออกไปในแม่น้ำ พวกเขาดูเหมือนจะติดอยู่และกำลังร้องขอความช่วยเหลือคาวีเข้าหาลิงอย่างระมัดระวังและเสนอความช่วยเหลือ ในตอนแรกพวกลิงกลัวคาวี แต่พวกมันแสดงท่าทีอ่อนโยนและในที่สุดก็ได้รับความไว้วางใจจากพวกมัน คาวีตระหนักว่าเขาสามารถใช้กรงเล็บที่แข็งแกร่งของเขาเพื่อตัดกิ่งไม้และนำลิงไปสู่ที่ปลอดภัย ลิงรู้สึกขอบคุณคาวีสำหรับความเมตตาของเขา และพวกมันเริ่มเห็นเขาในมุมมองใหม่ พวกเขาตระหนักว่าคาวีไม่เหมือนเสือตัวอื่น และเขามีหัวใจทองคำคาวีมีความสุขที่เขาสามารถช่วยได้ และเขาเดินต่อไปในป่ารู้สึกพึงพอใจและสงบสุขกับตัวเอง ขณะที่คาวีกำลังเดินเล่นอยู่ในป่า เขาก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังลั่น เขาเดินตามเสียงไปและไม่นานก็พบกับฝูงลิงที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ที่ยื่นออกไปในแม่น้ำ ฝูงลิงกลัวกระโดดลงน้ำเพื่อหนีอันตรายจากผู้ล่าที่รออยู่ด้านล่าง คาวีเดินเข้าไปหาลิงอย่างช้าช้าโดยพยายามไม่ให้พวกมันตกใจเขาพูดกับพวกเขาด้วยน้ำเสียงที่สงบและมั่นใจ โดยบอกพวกเขาว่าเขาต้องการช่วย ในตอนแรกลิงกลัวคาวี เพราะพวกมันรู้ว่าเสือมักเป็นสัตว์นักล่า แต่ธรรมชาติที่อ่อนโยนของคาวีทำให้พวกมันสบายใจ ในไม่ช้าพวกเขาก็รู้ว่าคาวีไม่เหมือนเสือตัวอื่นและเขาต้องการช่วยพวกเขาจริงๆคาวีประเมินสถานการณ์แล้วรู้ทันทีว่ากิ่งไม้สูงเกินกว่าลิงจะกระโดดลงมาได้อย่างปลอดภัยเขารู้ว่าต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อช่วยพวกเขาคาวีตัดสินใจใช้กรงเล็บอันแข็งแกร่งตัดกิ่งไม้และนำฝูงลิงไปสู่ที่ปลอดภัยลิงดูด้วยความประหลาดใจเมื่อคาวีตัดกิ่งไม้อย่างเชี่ยวชาญพวกเขารู้สึกโล่งใจเมื่อกิ่งไม้ค่อยๆหล่นลงและพวกเขาสามารถปีนลงไปยังพื้นที่ปลอดภัยได้คาวีได้ช่วยชีวิตพวกเขาไว้และพวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับความเมตตาของเขาคาวียิ้มดีใจที่ช่วยลิงได้เขาเชื่อในการช่วยเหลือผู้อื่นมาโดยตลอดและนี่คือโอกาสอีกครั้งที่จะนำความเชื่อของเขาไปสู่การปฏิบัติคาวีเดินต่อไปในป่ารู้สึกพอใจและมีความสุขที่เขาสามารถสร้างความแตกต่างในชีวิตของใครบางคนได้ขณะที่ลิงกำลังปีนต้นไม้คาวีได้ยินเสียงกรอบแกรบในพุ่มไม้ใกล้ๆทันใดนั้นสุนัขป่าฝูงหนึ่งก็โผล่ออกมาและถูกดึงดูดด้วยเสียงสุนัขขึ้นชื่อในเรื่องความโหดร้ายของพวกมันและลิงรู้ว่าพวกมันมีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่จะต่อต้านพวกมันคาวีตระหนักว่าเขาต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อปกป้องลิงเขาปล่อยให้ลิงปีนต้นไม้ลงมาในขณะที่เขาเผชิญหน้ากับสุนัขป่าสุนัขคำรามและแยกเขี้ยวพร้อมที่จะโจมตีคาวีรู้ว่าเขามีจำนวนมากกว่าแต่เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะปกป้องลิงสุนัขป่าพุ่งเข้าหาคาวีแต่เขาตอบโต้อย่างรวดเร็วเขาใช้กรงเล็บและกรามที่ทรงพลังเพื่อต่อสู้กับสุนัขธรรมชาติที่อ่อนโยนของคาวีไม่เคยเตรียมเขาให้พร้อมสำหรับการเผชิญหน้าที่รุนแรงเช่นนี้แต่เขาต่อสู้อย่างกล้าหาญมุ่งมั่นที่จะปกป้องลิงการต่อสู้ระหว่างคาวีกับสุนัขป่าเป็นไปอย่างดุเดือดเหล่าสุนัขตั้งใจแน่วแน่ที่จะโค่นเสือแต่คาวีก็ตั้งใจแน่วแน่เหมือนกันที่จะปกป้องลิงคาวีใช้ปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วและกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเพื่อป้องกันไม่ให้สุนัขเข้ามาเขาหลบหลีกและใช้กรงเล็บฟาดใส่สุนัขทุกเมื่อที่ทำได้ลิงดูด้วยความกลัวเมื่อคาวีต่อสู้กับสุนัขพวกเขาไม่เคยเห็นความกล้าหาญเช่นนี้จากเสือและรู้สึกขอบคุณที่คาวีมาช่วยพวกเขาการต่อสู้ดำเนินต่อไปชั่วนิรันดร์โดยที่คาวีและสุนัขต้องแลกหมัดกันในที่สุดหลังจากการโจมตีที่รุนแรงเป็นพิเศษคาวีก็สามารถเอาชนะสุนัขตัวสุดท้ายได้สุนัขที่เหลือถอยหนีร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและพ่ายแพ้ คาวีได้รับบาดเจ็บและอ่อนเพลียแต่เขาประสบความสำเร็จในการปกป้องลิง ฝูงลิงรีบวิ่งไปที่ด้านข้างของคาวี ขอบคุณความกล้าหาญและความเมตตาของเขา พวกเขาดูแลบาดแผลของเขาและทำให้แน่ใจว่าเขาปลอดภัย คาวีได้พิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าแม้แต่เสือที่อ่อนโยนก็สามารถเป็นฮีโร่ได้เมื่อมันสำคัญ ขณะที่ลิงกำลังปีนต้นไม้ คาวีได้ยินเสียงกรอบแกรบในพุ่มไม้ใกล้ๆทันใดนั้น สุนัขป่าฝูงหนึ่งก็โผล่ออกมาและถูกดึงดูดด้วยเสียง สุนัขขึ้นชื่อในเรื่องความโหดร้ายของพวกมัน และลิงรู้ว่าพวกมันมีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่จะต่อต้านพวกมัน คาวีตระหนักว่าเขาต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อปกป้องลิง เขาปล่อยให้ลิงปีนต้นไม้ลงมาในขณะที่เขาเผชิญหน้ากับสุนัขป่า สุนัขคำรามและแยกเขี้ยวพร้อมที่จะโจมตี คาวีรู้ว่าเขามีจำนวนมากกว่า แต่เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะปกป้องลิง สุนัขป่าพุ่งเข้าหาคาวี แต่เขาตอบโต้อย่างรวดเร็ว เขาใช้กรงเล็บและกรามที่ทรงพลังเพื่อต่อสู้กับสุนัข ธรรมชาติที่อ่อนโยนของคาวีไม่เคยเตรียมเขาให้พร้อมสำหรับการเผชิญหน้าที่รุนแรงเช่นนี้ แต่เขาต่อสู้อย่างกล้าหาญมุ่งมั่นที่จะปกป้องลิงการต่อสู้ระหว่างคาวีกับสุนัขป่าเป็นไปอย่างดุเดือดเหล่าสุนัขตั้งใจแน่วแน่ที่จะโค่นเสือ แต่คาวีก็ตั้งใจแน่วแน่เหมือนกันที่จะปกป้องลิง คาวีใช้ปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วและกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเพื่อป้องกันไม่ให้สุนัขเข้ามา เขาหลบหลีกและใช้กรงเล็บฟาดใส่สุนัขทุกเมื่อที่ทำได้ ลิงดูด้วยความกลัวเมื่อคาวีต่อสู้กับสุนัขพวกเขาไม่เคยเห็นความกล้าหาญเช่นนี้จากเสือ และรู้สึกขอบคุณที่คาวีมาช่วยพวกเขา การต่อสู้ดำเนินต่อไปชั่วนิรันดร์โดยที่คาวีและสุนัขต้องแลกหมัดกัน ในที่สุดหลังจากการโจมตีที่รุนแรงเป็นพิเศษ คาวีก็สามารถเอาชนะสุนัขตัวสุดท้ายได้สุนัขที่เหลือถอยหนีร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและพ่ายแพ้ คาวีได้รับบาดเจ็บและอ่อนเพลียแต่เขาประสบความสำเร็จในการปกป้องลิง ฝูงลิงรีบวิ่งไปที่ด้านข้างของคาวี ขอบคุณความกล้าหาญและความเมตตาของเขา พวกเขาดูแลบาดแผลของเขาและทำให้แน่ใจว่าเขาปลอดภัย คาวีได้พิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าแม้แต่เสือที่อ่อนโยนก็สามารถเป็นฮีโร่ได้เมื่อมันสำคัญ ขณะที่คาวีและสุนัขป่ากำลังต่อสู้กัน สถานการณ์ก็ดูเลวร้ายสุนัขมีจำนวนมากมายและคาวีก็หมดแรงมากขึ้นเรื่อยๆ คาวีรู้ว่าเขาต้องรีบดำเนินการหากต้องการปกป้องลิงจากอันตราย ด้วยเสียงคำรามคาวีพุ่งเข้าใส่สุนัขเขาเหวี่ยงกรงเล็บที่ทรงพลังของเขา โจมตีสุนัขด้วยกำลังทั้งหมดที่มี เหล่าสุนัขต่างตกตะลึงเมื่อคาวีระเบิดพลังงานอย่างกระทันหัน และพวกมันก็ล่าถอยไปชั่วขณะสิ่งนี้ทำให้คาวีมีโอกาสที่จะช่วยเหลือลิงและนำพวกมันไปสู่ที่ปลอดภัย ขณะที่ลิงวิ่งลงมาจากต้นไม้คาวียังคงปัดเป่าสุนัขต่อไป สุนัขเหล่านี้จัดกลุ่มใหม่และเข้าใกล้คาวีอีกครั้ง สถานการณ์ดูสิ้นหวังและคาวีรู้ว่าเขากำลังเผชิญกับความตายบางอย่าง อย่างไรก็ตาม เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะปกป้องลิงไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ด้วยเสียงคำรามอันทรงพลังคาวีกระโดดขึ้นไปในอากาศกรงเล็บของเขายืดออกเขาลงไปอยู่ท่ามกลางฝูงสุนัขโจมตีพวกมันด้วยกำลังทั้งหมดที่มี สุนัขคำรามและคำรามกัดและข่วนที่คาวีแต่คาวีก็ไม่ขัดข้องเขายังคงสู้ต่อไปอย่างสุดกำลัง ในที่สุดหลังจากสิ่งที่ดูเหมือนชั่วนิรันดร์ คาวีก็ได้รับชัยชนะเหล่าสุนัขล่าถอยทิ้งให้คาวีบาดเจ็บและหมดแรง ลิงปลอดภัยและคาวีปกป้องพวกเขาจากอันตราย ขณะที่คาวีนอนอยู่บนพื้นหอบอย่างหนักฝูงลิงรีบวิ่งไปด้านข้างของเขา พวกเขาดูแลบาดแผลของเขา และทำให้แน่ใจว่าเขาปลอดภัยคาวีได้พิสูจน์แล้วว่าแม้แต่เสือที่อ่อนโยนก็สามารถเป็นฮีโร่ได้เมื่อมันสำคัญที่สุดลิงรู้สึกขอบคุณเขาสำหรับความกล้าหาญและความใจดีของเขา และพวกมันรู้ว่าคาวีจะเป็นเพื่อนกับพวกมันตลอดไป หลังจากการต่อสู้กับสุนัขป่าอย่างดุเดือด คาวีก็ได้รับบาดเจ็บและหมดแรงฝูงลิงพากันมาห้อมล้อมเขาดูแลบาดแผลของเขาและให้ความช่วยเหลือ คาวีรู้สึกขอบคุณในความมีน้ำใจของลิง แต่ก็ละอายใจกับการกระทำของตัวเองเช่นกัน เขารู้ว่าธรรมชาติที่อ่อนโยนของเขาไม่เคยเตรียมเขาให้พร้อมสำหรับความรุนแรงเช่นนี้ และเขารู้สึกผิดที่ต้องใช้มาตรการเช่นนี้เพื่อปกป้องลิงคาวีสงสัยว่าเขาทำให้พวกเขาผิดหวังหรือไม่หากเขาล้มเหลวในการดำเนินชีวิตตามอุดมคติของตนเอง เมื่อวันเวลาผ่านไปคาวีเริ่มถอนตัวมากขึ้นเรื่อยๆ เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่คนเดียวครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหล่าลิงสังเกตเห็นว่าคาวีไม่ใช่ตัวตนปกติของมันพวกเขาจึงพยายามให้กำลังใจเขาแต่คาวียังคงห่างเหินจมอยู่ในความคิดของเขา จนกระทั่งไม่กี่วันต่อมาคาวีก็ตระหนักถึงผลกระทบที่แท้จริงของการกระทำของเขา ขณะที่เขากำลังเดินผ่านป่าเขาได้ยินเสียงกรอบแกรบในพุ่มไม้ใกล้ๆมันเป็นสัตว์กลุ่มหนึ่งที่เขาไม่เคยพบมาก่อน พวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับความกล้าหาญของคาวีและต้องการพบเขาด้วยตัวเอง สัตว์ต่างๆเข้าหาคาวีอย่างระมัดระวังแต่คาวีไม่กลัวเขาตระหนักว่าการกระทำของเขาสร้างความแตกต่าง เขาแสดงให้คนอื่นเห็นว่าแม้แต่เสือที่อ่อนโยนก็สามารถเป็นฮีโร่ได้ คาวีรู้สึกภาคภูมิใจและมีเป้าหมาย เมื่อรู้ว่าเขาดำเนินชีวิตตามอุดมคติของเขาและได้ปกป้องคนที่ต้องการเขา คาวีกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป สัตว์ในป่ายอมรับเขาเป็นหนึ่งในพวกเขา และพวกเขารู้ว่าคาวีเป็นเสือที่มีหัวใจทองคำ คาวียังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่เขาก็รู้ว่าเขามีความกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องเมื่อมันสำคัญที่สุด หลังจากการกระทำที่กล้าหาญของคาวีข่าวความกล้าหาญและความเมตตาของเขาแพร่กระจายไปทั่วป่าอย่างรวดเร็ว สัตว์อื่นๆ เริ่มมองเห็นเขาในมุมมองใหม่และในไม่ช้าก็เริ่มเข้าใกล้เขา โดยต้องการเป็นเพื่อนกับเสือผู้อ่อนโยน คาวีรู้สึกประหลาดใจกับความสนใจอย่างกระทันหัน แต่เขารู้สึกขอบคุณสำหรับเพื่อนใหม่ที่เขาสร้างขึ้น เขายังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ใช้เวลากับสัตว์และเพลิดเพลินกับความงามของป่า ลิงซึ่งได้รับผลประโยชน์หลักจากการกระทำที่กล้าหาญของคาวีชื่นชอบเขาเป็นพิเศษ พวกเขารู้ว่าคาวีไม่เหมือนเสือตัวอื่น และพวกเขาชื่นชมธรรมชาติที่อ่อนโยนและใจดีของมัน พวกเขามักจะรวมตัวกันรอบตัวเขา เล่าเรื่องราวและร้องเพลงให้เขาฟัง เมื่อเวลาผ่านไปคาวีก็รวมเข้ากับชุมชนป่ามากขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่ใช่คนที่ถูกขับไล่อีกต่อไป แต่เป็นสมาชิกที่รักของชุมชนสัตว์อื่นๆ นับถือเขาสำหรับความกล้าหาญและความใจดีของมัน และพวกมันรู้ว่าพวกเขาสามารถวางใจให้เขาปกป้องพวกมันได้ หากจำเป็น คาวีค้นพบจุดมุ่งหมายในชีวิตของเขา โดยรู้ว่าเขาสามารถสร้างความแตกต่างในชีวิตของผู้อื่นได้ เขายังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุขต่อไป แต่เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เขาพบครอบครัวในป่าและเขารู้ว่าเขาเป็นที่รักและชื่นชม ในท้ายที่สุดคาวีได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแม้แต่เสือที่อ่อนโยนก็สามารถเป็นฮีโร่ได้เมื่อมันสำคัญที่สุดเขาได้แสดงให้เห็นว่าความใจดีและความกล้าหาญไม่ได้แยกจากกัน และคนคนหนึ่งสามารถเป็นได้ทั้งผู้อ่อนโยนและเข้มแข็ง คาวีพบสถานที่ของเขาในโลกนี้และเขารู้ว่าเขาได้สร้างความแตกต่างในชีวิตของคนรอบข้าง